ถ่ายเหรอ
หายจบแล้วนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดดูได้นะครับทางด้านล่างนี้เลยนะไฟอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับ
ถ่ายดีๆถ่าย
ถ่ายอยู่เนี่ย
ตุ้ม
ดูได้แล้วครับแพ้ไหมกัน
ไอตัวหมีหายเลย เทศกาลนิสัย
เขาอยากกดข้าม หานะครับทั้งหาทั้งมันเลยนะ กดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ดูใครดูแล้วจะดูอีกก็พิมพ์เอาเลยนะครับได้ description เลยนะครับ เงียบ
ไอตัวนี้มันเล่นวินโนจริง
เดี๋ยวไปดูในนี้ดีกว่า
แก้มชมพู
คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ถ่ายนานที่สุดนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่พี่ถ่ายถึงนาทีนึงครับ
นั่น นั่งเลย โทษที ขี้แตก เล็กต่อใหญ่ น่ากลัวไหม ตาเหมือนกันสลับตา ใส่แว่นครับเป็น
ทำไมกลับเป็นตาเดิมอ่ะ
อ๋อมันสลับตากันแบงค์ ใส่อีกแว่นหนึ่ง
กินข้าวอยู่แล้วอาจจะภาพไม่ชัดหน่อยนะครับ อย่าถ่ายช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะพี่เกียจถ่ายนะ
ฮะ
ถ่ายไปตั้งนานแล้วเป็นคลิปแรกเลยที่ถ่ายถึงเกิน1
กดไลค์
นาที
กดไลค์ครับกดไลค์
กดไลค์กดไลค์ไม่กดไลค์ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยกดที่หลังช่างครับ มาดูไปเลยดูไปเลย นี่คือจอใหญ่นะ
นี่มันเป็นนักวิ่งเหรอ
เป็นนักวิ่งมหาปลัยเลยแหละแบ๊
ใช่เป็นนักวิ่ง
โอ้ทะลุโต๊ะได้ด้วย
ใครสังเกตอาจจะมีผีนะ
แบงดูแบงดูแบงดู
ตรงขาวๆตรงนี้นะครับมันจะมีเฮ้ยอย่ากด
เราให้ดูนะ
stop โฟมชี้แบงค์ดูเฉยๆเนี่ย
เห็นปะตรงนี้เห็นปะ
อย่ากด stop มันจะมีผีนะใครเห็นใครหัดสังเกตก็จะเห็นนะ ใครไม่สังเกตก็ไม่เห็น ว่ามีผีอยู่ตรงนั้นนะครับ
โดนไม้ฟาด
ฮาฮาฮา
สมิงแท็บ
นี่ชื่อว่าสปริงแท็บนะครับเป็นยามที่เข้าไปในหุ่นยนต์นะครับแล้วก็ตายเลย
นับ ก็มันจัดสปริง
ใช่โดนหนามแทง
ก็โดนแทง มันก็โดนแทงนกก็ตาย
ก็เล่นยิงฉุบกันนะครับแล้วก็มีหมีภาคต่อมา
ลง โหดมาก
เพิ่งฆ่ามันเมื่อกี้มันมาอีกแล้ว
แต่ดูมันจะรู้ว่า ไอ้ปิง
ฮะ
แถบอ่อนขนาดไหนยังบอกว่าอ่อนมากดิ แต่ตูดเมนไปไง
จูครับจู
ไประเบิดไปซะตุ่ม
เอื้อน้ำแข็งแตก
ไข่แตก ถ่ายคือ
แล้วเฟียถ่ายคลิปบอลลูน
ถ่ายไปดูอ่ะ ยินดี คือวันไหนไม่มีเน็ตนะ พิซซ่าตูมจบ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับลาก่อนนะครับ
แล้วคลิป
คลิปอีกคลิปนึงครับถ่ายรวดพร้อมเมื่อกี้เลยนะครับ
ดูดีดูหัว
คลิปเมื่อกี้เลยพี่ที่มันมีหมีแบบบอลลูนหรือบอลตัวอะไร
เป็นดูควันขึ้น
ไม่รู้
กินบุหรี่มั้ง
ถ่ายรัวนะพี่เกียจถือแล้วเมื่อยนะ ถือมันตั้งนานเลย
หนึ่ง
สอง
หมี
ไอ้
ก็ต
สาม
ไอ้นี่ไม่
ายไป
สี่
ซิ่งไอ้นี่วู้
ขี้แตกตั้งแต่เริ่มนะ
ขี้แตกซะ
ขี้ตูม
ไม่ช่วยออก
ตูม
สเปอร์
ตูม กดดูโฟมย่อดิ ย่อดิเผื่อกดย่อก่อน กด ถ้าว่าใครจะดูนะครับ
เฮ้ยแบง
มาดูตรงชื่อ
ก็โฟมกดย่อ
พี่
ง่ากด
ก็พี่ฟิวให้กดย่อ
ถ้าว่าจะดูมาดูตรงคลิปดีเจนี้นะครับถ้าจะกดไลค์ก็กดไปเลยนะครับเจ้าใหญ่เจ้าใหญ่เจ้าใหญ่ และโมโบครับต่อยมวยมันแล้วไม่ใช่
พลังไฟ
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง พลังหมัดแล้วกันเป็นพลังหมัด
หาย
จบบอลิวูด ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับลาก่อนนะครับบ๊ายบาย
ดูตาเดีย ตา สงสัย